ท่านผู้ชมครับตอนนี้เรียบร้อยครับ ยึดนะครับนี่ครับเราก็จะทำเป็นพุกนะครับ ส่วนข้างล่างก็เป็นตอก
นายกอล์ฟพาเลาะนะครับมื้อนี้อยู่บ้านนะครับ มาติดตั้งประตูนี่เลยด้านหลังผมประตูห้องครัวนะครับ เราจะไปดูกันว่าขั้นตอนการติดตั้งทำอย่างไรนะครับ ไปดูกันเลย ตอนนี้ผมมีรางประตูนะครับนี่นะครับรางเลื่อนนะครับ ใช้มาทำเป็นเราจะตัดนะครับ ตัดเพราะผมวัดขนาดไว้แล้วนะครับ เราไปดูว่าการตัดยังไงนะครับ วันนี้ผมใช้ เลื่อยมือนะครับนี่เลื่อยตัดเหล็กนะครับ ก็ใส่ถุงมือใส่แว่นตานะครับ safety กันนะครับ ไปตัดกันเลย เอาละครับ พอเราตัดนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้รางที่ ตามที่เราวัดไว้นะฮะเราไปทำการเจาะเลยนะครับ โดยวัสดุชิ้นต่อไปครับนี่ ผมทำ mark ไว้แล้วนะครับ ว่าจะเจาะใส่อย่างไร เราไปดูกัน ท่านผู้ชมครับ ขั้นตอนนี้คือนะครับ ผมได้ใช้เหล็กฉากนะครับ เป็นตัวยึดรางนะครับ เข้ากับผนังแล้วก็ตัว รางนะครับ เราก็จะมาทำการเจาะนะครับ โดยใช้สว่านเจาะเหล็กนะครับนะฮะเจาะเข้าไปเลยนะฮะตามขนาดที่ น็อตท่านมีนะครับ วันนี้นายกอล์ฟพาเลาะนะครับ มาเป็นช่างทำประตูบ้านเองครับ เจาะกันเลยนะครับ หลังจากที่เราเจาะนะครับท่านผู้ชมเราก็มาตีเส้นนะครับ ตีเส้นโดยใช้นะครับ ตัววัดระดับน้ำนะครับ นี่นะฮะ ใช้เป็นการตีเส้นนะครับ เมื่อได้เส้นแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนต่อไปครับ ขั้นตอนนี้เราจะเอา นะครับเหล็กฉากที่เรา เจาะไว้นะครับสำหรับใส่น็อตยึดกับรางตรงนี้นะครับ มา mark ตำแหน่งเพื่อจะเจาะรูที่รางนะครับ ครับท่านผู้ชมเจาะเลยนะครับ ใช้สว่าน เบอร์ให้เท่ากันกับน็อตที่ท่านใช้นะครับ แล้วก็ ทำการเจาะนะครับ เพื่อจะยึดน็อตเลยนะครับ สังเกตว่าเจาะไม่เข้านะครับวิธีหนึ่งก็คือต้องใช้ตะปูหรือ เหล็กตอก นำไปก่อนนะครับ ผมใช้ตะปูนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเมื่อเรา เจาะ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่น็อต ตัวนี้เข้าไปนะครับตัวยึด ผมจะใช้สว่านนะครับเบอร์ 11 เจาะรูบนเพื่อจะไขยึดพุกนะครับส่วนข้างล่างก็จะเจาะใช้เบอร์ 3น็อตนี่ครับ ไม่รู้เบอร์อะไรไม่ได้ดูมานะครับ ใส่เข้าไปนะฮะใส่เข้าไป ใช้ไขควง ตั้งไว้แล้วก็ใช้ประแจขัน ให้แน่นเลย นี่ครับ ทำไปเรื่อยๆครับจนครบตลอดรางนะครับ ท่านผู้ชมครับเรามาติดตั้งนะครับโอ้โหหัวทรงผมติดตั้งตัวยึดนะครับนี่ครับ เราก็จะทำการมาร์กนะครับใส่ตรงมุมตรงนี้ครับแล้วเราก็จะยึดสกรูเข้าไปนะครับเดี๋ยวไปดูการติดตั้งกันครับผม เราจะเพิ่งยึดแน่นนะครับค่อยๆยึดไป ทีละตัวนะครับ ทำขั้นตอนเหมือนกันครับขั้นตอนแรกนะครับ ครับตอนนี้เรียบร้อยครับบานประตูสไลด์นะครับนี่ฮะ ก็ใส่รางนะครับมีรางใส่ขึ้นไปนะครับผม สำเร็จครับเรียบร้อยนะฮะนี่ครับ สำเร็จครับผม นะฮะ เอาละครับท่านผู้ชมครับเสร็จเรียบร้อยครับบานประตูนะครับโอ้โห แบบสุดยอดครับเหลือแต่ติดนี่ครับตัวกันนะครับ ตัวประคองนะครับก็คงจะมันดึกแล้วนะครับผมทำมาตั้งแต่ บ่ายโมงนะครับวิ่งซื้ออะไรแล้วก็ติดตั้งประตูนะครับเรียบร้อยนะครับ ลื่นไหลสวยงามนะครับ ลื่นไหลดีนะครับนะฮะ ดีฮะ สุดยอดมากครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะ ก็จะน่าจะเสร็จสมบูรณ์ 100% นะครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ กับนายกอล์ฟนะฮะวันนี้ไม่พาเลาะนะครับท่านผู้ชมนะฮะก็ขอตัวไปเก็บอุปกรณ์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าจะทำอะไรนะครับ อย่างไรที่ไหนนะครับ เดี๋ยวติดตามกันช่อง YouTube ของผมนะครับ นายกอล์ฟพาเลาะแล้วกันฝากติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ